ไก่แก้วซ้ำซ้นตั้งกงคอขันคงถึงตึงยามรุ่งสางแล้วเจ้า ตะวันเจ้าเฮยมันบัลลออยู่เฝ้าพดมาตั้งขอบฟ้า ลุกเตอะน้องจ๋าอย่ามัวเนิ่นจ้ามาพอโลกล่าเรืองรองเนี่ยวันใหม่มาแล้วอย่ามัวถ่ายถอนเอาแต่หลับนอนลุกเตอะน้องเน่าลุกเตอะน้องเน่า ล้างหน้าสีตาดังไฟดึงเข้าเนื้อตัวยิงเราหนักน้องเก็บผ้าห่มหมอนคือมันพร่ำพร้อมก่อนออกจากห้องเฮือนมาถูบ้านกวาดปื้นกับข้าวกับปลาพ่อแม่ลูกมาจะได้พร้อมเสี่ยง อีปูสอนหลานเน้อใบหน้าเกี้ยงเงียงหูฟังน้อยเตอะเงียงหูฟังน้อยเตอะ ครับมาฟังค่าวฮ่ำกำเมือง สุขภาพ คือสุขภาพใจดีได้ด้วยปอดี ฉะนั้นสุขภาพ ร่างกายสุขภาพจิตใจอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของมันเปิ่งปะอาศัยกันอยู่เปิ่นฮ้องว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจะแล้วล่ะครับ ผู้ฮู้เป็นอยู่ได้ปอดีตั้นเอ้ยฮู้ฐานะเฮามีมากน้อยสุขภาพจีวีเขาย่อมดีเอ่ยผู้ทำงานเหื่อย้อยห่างเว้นโลกา สิทธิการโวหารข้าวจ้อยริร่ำถ้อยเรียงร้อยกำจ่าฝากถึงพี่น้องไขว่ห้องลัทธาลานนาไทยเฮาจุมเจ้าข้าคอย ได้เสาะใส่หาเก็บมาเลี้ยงถ้อยเจิญฟังกันกอยเนื้อญาติมิตรโครงการฟื้นฟูสุขภาพชีวิตช่วยคิดคุ้มป้องโรกาโลกตึงวันนี้โอ้ยมากมีปัญหาอันปาใจเฮากวนเก่าเอาไม่ อันนี้อยากกินทรัพย์สินก็ใครได้ใครงามวิไลมั่งทรัพย์หันเปิ่นรวยกันลายอันงาบงับรับทรัพย์มากได้รวยไว หันเปิ่นรวยทรัพย์เฮากับอกใจหวนกึดไปปาใจหม่นเศร้า คนเป็นโรคใจเนี่ยนักหลายเพิ่มเข้าย้อนผสมเอาดังคิด พี่น้องตั้งหลายยิงใจญาติมิตรลองคิดกันฮือมันดี เศรษฐีความตุกบ่ใจบ่มีคนรวยพ่องก็มีตุกใจนักเนื้อเจ้า ผ่อกอยหุ่นเขาปะโทงามเหลาหล่อเบ้าแต่ในใจ๋เฮาบ่ฮู้ เปิ้นมีปัญหานักหนากระทู้แต่ใจ๋เปิ้นสู้กับมัน ตุ๊กอกใจ๋นั้นไผผ่อบ่หันพดออกหน้ามันก็หันหน้าเศร้าก็หันหน้าเศร้า เป๋นบ้าเป๋นบอกั๋นนอนหนุ่มเฒ่าก็ย้อนใจ๋เฮากึ๊ดนัก มันบ่ดั่งใจ๋อันใดชอบมักมันกับหนีบหั้นใจ๋นาย พ่องกับใจ๋ล้ำจ๋ำฆ่าตั๋วต๋ายพ่องก็ดีเสียดายยังวัยหนุ่มน้อย ตัณหาน่ะมันปาใจ๋เฮาไปผิดถ้อยผิดห่อมผิดหอยแบบเก๊า ฐานะตั๋วหมอกใดนั้นเล่าพ่องเก๊าหากตื้นป่ายปวง ไปก่อหนี้ไว้บ้านใหญ่แต่ในมันกวงเจ้าหนี้ตวยทวงหูดตึงดอกตึงต้น ยิ่งปาตุ๊กใจ๋เก๊าป่ายบ่ป้นพ่องหูข่าวโดนถูกยึด กึดใหญ่ก็จำตอง กำนี้น่ากึด ถูกปึ๊ดจนละ ล่มจมดิน ตุ๊กใหญ่เปิ้นพระเปิ้นจี้กู้หนี้ยืมสินจ่ายกิ๋นบ่ฮูนเลขศูนย์แน่เจ้า โรคจิตโรคใจนั่นนายหนุ่มเฒ่ามันเกิดเป๋นเอาเหตุนี้ พระพุทธองค์ท่านทรงเทศจี้อย่าได้ก่อหนี้เนอเฮา ปออยู่ปอใจอ้ายน้องเฮาเขาหมอกปอเปียงเอาตามมีตามได้ เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวปราโชวาทให้ปี้น้องเจ้าไทยอ่านคิดสุขภาพใจท่านนายญาติมิตรดีอยู่กับด้วยปอดีปอดีโรคเครียดเด้อพี่น้องมันต้องละหนีถ้าหูปอดีฐานะเฮาเจ้า อันนี้บ่ได้สอนไผ่ท่านนายหนุ่มเฒ่าลองตองใจเฮาเด้อพี่น้องโอ้ยยังมีแถมหลายยังยายสอดซ่องบทนี้จำต้องลาทีสวัสดีทุกท่านทุกผู้เต้านี้สู่กันฟังก่อนเลยนายเฮย เนี่ยสุขภาพใจสุขภาพจิตเฮาดีได้ ด้วยความพอดีพอดีเมื่อเรามีความพอดีทุกอย่างมันก็สบายใจมีความเข้าอกเข้าใจกันนะครับเข้าใจครอบครัวเข้าใจสังคมโอ้มันถึงโลกนี้มันศิวิไลทีเดียวล่ะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่ฮักครับ ผมเคยเตือนอยู่เสมอเกี่ยวกับเรื่องอายุอานามเนี่ย ปรัชญาชีวิตคนเฒ่าเปิ้นเคยสอนไว้ คนภาคเหนือเขาว่า10 ปีอาบน้ำมะนาว20 ปีแอวสาวบักก้าย30บ่นายสงสาร40เนี่ยการเหมือนฟ้าผ่า50สาวน้อยดาวบ่พิษใจ60ไอเหมือนฟานโคก70บ่หกเต็มตัว80ไข้หัวเหมือนให้90ปลายเนี่ยมันดึงไข้ก็ดีตายบ่ไข้ก็ดีตายเมื่อบ้านเก่าอันนี้คือสัจธรรม ตั้งภาคอีสานเพิ่นก็มี10 ปีถึง20 ปีนี่ เกี่ยวสาวบ่เบื่อนะฮะ40สู้เสือทุกท่านะทำงานทางการแข็งแรงสู้เสือทุกท่า50ลามือก่อนไก่ชักผ่อนไปแล้วครับ60นะฮะยังได้ไปนาทอดหุยปะท้อมันตอดเนื้อตอดตัวปดไปให้ไปสวนปิกมา 70 เป่าขลุ่ยบ่ดัง 80 เดินหลังบ่ตรง 90 ลงดินบ่ได้ 100 ขี้ไหลก็ยังบ่ฮู้ อันนี้คือสัจธรรมครับพี่น้องครับ ทีนี้เฮาอยู่ในวัยไหน ควรจะทำตั๋วอย่างใด ฉะนั้นเลย 50 ป๋าย 60 ลางดีลดละเลิกได้ก็ลดละเลิกกะครับ บุหรี่ก็ยั้งเหีย เหล้าดียั้งก็ยั้งเหีย ถ้าไปกิ๋นต่อไปก็ลำบาก สูบบุหรี่ต่อไปก็ลำบาก มันบ่ได้ประโยชนะอะหยัง เปลี่ยนพฤติกรรมเหียใหม่ เพื่อเตรียมรับสุขภาพตี้ดี สูบแล้วก็เล็บดำ ปากคล้ำ ฟันเศร้า เหมือนนึ่งสูบเอายาพิษ สารนิโคตินกัดกิ๋นชีวิต มันติดอยู่เส้นยาซอง ก่อมะเร็งร้าย ทำลายสมอง ถุงลมโป่งพอง หน้าหมองหม่นเมี่ยง ปอดหลอดลมตัน มีหั้นพร้อมเสี้ยง คนอยู่ใกล้เคียงก็เป๋นพิษ ควันจากบุหรี่บ่มีหมดฤทธิ์ ตวยปลิดชีพหื้อต๋ายไป ใผสูบใผซื้อ ขอหื้อเข้าใจ๋เน่อ เหมือนซื้อเอาไฟมาเผาตั๋วเจ้า ไปถามตี้เปิ้นเป๋นโรคถุงลมโป่งก็ดี โรคปอดก็ดี กิ๋นแฮงได้สูบบุหรี่เมินล้ำไป ฉะนั้นต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเหีย ลางดียั้งได้ก็ยั้งเหียครับ เพื่อสุขภาพของท่านนะครับ เฮามาอู้เถิงก๋านออกก๋ำลังก๋าย ก๋านออกก๋ำลังก๋ายนั้นนะครับ อายุขนาดไหนควรจะออกในรูปแบบใดนะครับ สมมุติว่าละอ่อนอายุ 1 ปี๋เถิง 10 ปี๋เนี่ย เฮาจะหื้อมันออกอย่างใดเนี่ย กิจกรรมตี้เสนอแนะอะหยังต่างๆ ก็หื้อระมัดระวังละอ่อนน้อย บางทีมันตึงล่นตึงเล่นมันต๋ามภาษาละอ่อน พอ 11 ปี๋เถิง 16 ปี๋นี่เริ่มกีฬาต่างๆ ว่ายน้ำกา ฟุตบอล กีฬาตะกร้อ แบดมินตัน อะหยังพวกนี้เขาเล่นกั๋นสมัยใหม่เนาะ ก่อน 17 เถิง 35 ปี๋นี่คือออกก๋ำลังก๋ายระดับสูงนะ เป๋นช่วงร่างก๋ายตี้แข็งแรงเต็มตี้ไปเถอะเนาะ บ่เกิน 40 ปี๋นี่นะ ก่อน 40 เถิง 55 นี่ระวังผ่องครับ รักษาสุขภาพ คลายความเครียด ฟื้นฟูร่างก๋าย เจ้นว่ายน้ำ ขี่รถถีบ กายบริหาร วิ่งเหยาะๆ นะ ได้อยู่ ก่อน 55 ขึ้นไปนี่ต้องฟื้นฟูสุขภาพ ว่ายน้ำ ขี่รถถีบ ติวกา กายบริหารกา เล่นเปตองกา อย่างกานี่ครับ อันนี้นะครับ ต้องใจ๊หื้อเวลา เกิ่งชั่วโมงกา 40 นาทีกา เนี่ย หื้อมันสม่ำเสมอ อาทิตย์ไหนสัก 3 วัน 4 วันนะครับ ฉะนั้นสรุปแล้วประโยชน์ของก๋านออกก๋ำลังก๋ายนั้น จะเล่นแบบจีนก็ได้ ไทเก๊กก็ได้ ไทจี๋ชี่กงก็ได้ ซึ่งผมตี้บ้านผมนี่สอนเป๋นประจ๋ำทีเดียวละครับ 4-5 ปี๋บ่เกยขาด ปี้น้องสายใต้ตังจอมตองเปิ้นฮู้ดี และผมก็ไปสอนบางตี้บางแห่งตวยใก้บ้านนะครับ การออกกำลังกายนั้นทำให้หัวใจปอดกล้ามเนื้อข้อต่อเอ็นและผิวหนังแข็งแรงครับ ลดไขมันในเส้นเลือดลดความดันโลหิตสูงลดความเครียดช่วยให้นอนหลับสบายประสิทธิภาพในการทำงานของหัวใจและระบบไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นทำให้มีความเชื่อมั่นและมีบุคลิกภาพที่ดีชะลอความเสื่อมของร่างกายตามธรรมชาติเนี่ยอันนี้คือชะลอความชรานั่นเองล่ะครับดังนั้นการออกกำลังกายมีคุณหลวงหลายเปิ้นส่งเฮามาเกิดยิงจายท่านเอ๋ยเพื่อทำการเนอนายหนุ่มเฒ่า ไผ่หนัวฮักสบายการบ่เอาเอ๋ยเปิ้นเอาปีกบ้านเก่าบ่ไว้ทำยา เปียไอ้หงคำกองอลินเปิ้นก็เตือนมาครับ มโนในหัวใจพี่น้องมันเกี่ยวข้องปากต้องกำกินมันบ่ใจขอนไม้มันบ่ใจเสาหินมันต้องกินโลกคนเฮามันต้องมันเหงาบ่ได้ กินเหมือนเปิ้นกินได้ยินบอกใกล้อย่ากินเหมือนเปิ้นเนื้อนายนะกินเหมือนเปิ้นจะไปกินเหมือนเปิ้นนะครับ ยังกินเสียแล้วบอกแล้วต้องตายกินบ่จับลายโรคภัยก็เข้าใกล้ บ้านเมืองสมัยท่านนายที่ไหวคนอ้วนตุ้ยเอาเพิ่มนักบ่ทกขี้ปุ่มอึ้งยึ่งวะนะ รูปร่างเนื้อตัวเฮาหนัวห่วงฮักมันนักล้ำหั่นเกินไปฮักตัวลักนักล้ำไป กลัวหนาวกลัวฮ้อนกินนอนหุ่มหลาย ฮักสบายยามวัยหนุ่มเน่า กินอาหารนักไปมักหม่มเข้าเป็ดไก่หมูเอาอย่างมักปะทหวดกะจีนนะกะจีนกะแสว คนผักตังลำปางเป็นห้องแสวบ้านเฮาห้องจีน สะสมไขมันเข้าไปไว้นักบ่มักพักเยื่ออันใด เบียร์เหล้าอย่างมักกินแล้วภูมิใจนรกเปลวไฟนั่นรออยู่ท่า ในปัจจุบันหูหันต่อหน้าโรคร้ายนานาเพิ่มนักโรคเบาหวานเฮาตันที่หักเป็นนักเพิ่มขึ้นตึงวันตึงวัน โรคปวดโรคเกาหมู่เฮาหูหันโรคความดันสูงต่ำมันตึงมีหันน่ะโรคหัวใจเลือดไหลพิษขั้นเลือดไปบ่ตันหล่อเลี้ยง เบียร์เหล้านะมันเป็นใจติดภัยหูเพียงเลี้ยงตึงมาใหญ่หลายปัน เสียงานเสียทรัพย์อ่านนับมหันพ่อโรงพยาบาลตึงวันเต็มแน่นเต็มแน่นปะโทคนมันรอคิวกันนะ เอ็นดูห้างสาวหน้าขาวแป้นแว่นไปแน่นโรงพยาบาลเอาอด แพทย์หมอตักตวายในอนาคตคนไข้นักเข้าโรงพยาบาล ต่างแก้ไขนั่นก็ปอมีเหมือนกันพ่อนกินไขมันจากสัตว์เนอะเจ้า แล้วเฮากินกันน้ำมันพืชเข้ามันถั่วงาเอาอ่านใจ กินอาหารลักพืชผักผลไม้ออกกำลังได้ตัวมาเอาเฮงออกใจแก้ไขปัญหาเฮาแบ่งเวลาวันไหนเล็กน้อยเล็กน้อยเนี่ยเฮาเมื่อเฮาตะกี้อู้กันแล้วเรื่องอายุขนาดไหนเป็นอย่างไรบริหารอายุคือเป็น เมื่อบริหารอายุฮือเป็นแล้วเฮาก็ต้องตึงวันนี้เฮาอยู่อย่างใดบริหารเวลาฮือเป็น ถ้าเฮาบ่แบ่งเวลาฮือเป็นมันก็บอกบ่มีเวลาออกกำลังกายเฮาจะไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก็บอกบ่มีเวลาถ้าเฮาบ่แบ่งเวลามันถึงมีเวลาครับถ้าเฮาแบ่งเวลาคือตะเก่าโอ้ช่วงวันนี้เจ้านี่ออกกำลังกายหรือค่ำออกกำลังกายเอาจะออกเวลาได้ก็ได้ครับเฮาแบ่งเวลาให้กับตัวเองมันก็ท่านจะมีสุขภาพที่ดีนะครับเลี้ยวพ่อตัวเก่าพ่องออกกำลังได้นะครับ ตัวมาออกเอาแหงออกใจแก้ไขปัญหาเฮาแบ่งเวลาวันไหนเล็กน้อยเล็กน้อย ออกกำลังกายเหือไหลไข้ห้อยเบาตัวเนื้อม้อยบอกไว้ แม่ห้างนางสาวคิงเล่าน้องไทยผิวสวยผลได้ตัวตัน คุณหมอบอกยั่นยืนยันหลักฐานการออกกำลังป้องกันโรคได้ โรคหัวใจเบาหวานบ่ใกล้ระดับไขมันต่ำลด ออกกำลังกายอย่าไปเหือดงดลดน้ำหนักน้อยลงไป ก็ความหมายไว้ไก่โรคหัวใจอันเป็นพิษภัยสมัยใหม่เจ้า เฮาไก่โลคานะครับอาวอาหนุ่มเฒ่าเป็นโจกดีเฮาพี่น้องโอ้ยังมีแถมหลายยังยายซอซอกมุนนี่จำต้องขอลาใจยะลาพามีกับท่านเจ้าเต้านี่สู่กันฟังก่อนเลยนายเฮ้ยเนี่ยครับ การออกกำลังกายนะมันมีกุณหลวงหลายครับพี่น้องครับปฏิบัติเอาเองเฮาทำบุญเฮาได้บุญบ่ใช่เมียได้นะครับเมียไปทำบุญเมียได้บ่ใช่ผัวได้ ฉะนั้นเฮาออกกำลังกายบ่ใช่เมียได้เฮาได้ เมียไปออกกำลังกายก็เมียได้ไผทำไผได้ครับฉะนั้นการออกกำลังกายดีที่สุดครับเต้าที่ประสบการณ์มาถึงแนะนำให้พี่น้องทุกท่านผู้ฟังทางบ้าน ออกกำลังกายกันเป็นประจำนะครับสุขภาพดีเมื่อสุขภาพดีสุขภาพจิตท่านก็ดีตัวจะได้ละครับ ออกกำลังกายวันละนิด จิตแจ่มใสเพิ่นว่าอย่างนั้นครับอย่างน้อยที่สุดก็คลายเครียดลดละเลิกกัน เหียเปลี่ยนพฤติกรรมเหียใหม่นะครับแล้วก็อันยังจะไปเหนือมนุษย์เฮานี่มันยาก บางคนจะตัดบุหรี่บ่ได้โอ้มันตัดบ่ได้นะอำนวยกับอันยังมันจะเหลือใจเฮาอ๋อ เฮาจะย่างเหล้าจะตัดเหล้าก็มันมีที่ใจเฮานี่ลูกครับนะเฮาจะเนี่ยก็บ่เนี่ยมันอยู่ที่ใจเฮา ฉะนั้นพี่น้องตึงวันนี้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยจะเล่าให้ฟัง อยู่ตึงวันนี้เฮาจะรอซ่อมสุขภาพกะ นะ หรือว่าเฮาจะเสริมสร้างสุขภาพ เมื่อเสริมสร้างสุขภาพคือดีแล้วก็บ่ต้องไปโรงพยาบาลบ่ต้องเสียยาบ่ต้องเสียเงินเสียทองบ่ต้องเสียเวลาบ่ต้องเสียงบประมาณต่างๆคือเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ถ้าเฮาอยู่ตึงวันที่หากินไปวันๆรอซ่อมสุขภาพลองคิดก่อนเถอะครับ เขาจะรอซ่อมกะปัดโธ่มันเสียเวลาเสียการเสียงานเสียเงินเสียทอง บางทีเป็นการลูกหลานด้วยแถมครับ ฉะนั้นเฮามารักษาสุขภาพกันครับแล้วท่านจะอยู่เป็นสุขเป็นสุขจะได้ละครับครับ วันเวลา มันเปลี่ยนแปลงไปพี่น้องเฮ้ยจะเล่าคือฟังกว่า อันนี้บ่ใจอย่างครับเตือนกันไว้หั่นแหละ วันเวลาเสียงนาฬิกาดังมาตุกติ๊กตุกติ๊กตุกติ๊ก ไปปิ๊กไปปิ๊กไปปิ๊กเสียงนาฬิกา เสียงดังตุกติ๊ก ตุกติ๊ก ตุกติ๊กมาจากข้างฝามันบอกเวลาใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้า วันและเวลามันปาคือเศร้ากินความหนุ่มเฮาไปแล้ว มันกินความสาวความเลาล่างแค้วกินไปหมดแล้วอ่อนเยาว์ ไม่ก็กลายเป็นเก่าตึงเฮาตึงเขาอันที่งามเราเฮ้ยหายไปเตอหน่อยหายไปเตอหน่อย ที่เคยอ่อนหวานเหลือกว่าตาลอ้อยฮ้อนไม่ขมไปหลายครั้ง เวลาวาลีบ่มียุดยั้งกินไปจุอย่างจุอัน เมื่อก่อนแก้มน้องหอมเหลือแก่นจันเดี๋ยวนี้ย่อนยานพ่อไหนบ่เกี้ยงพ่อไหนก็บ่เกี้ยง วันและเวลายิ่งมาก็ยิ่งเสี่ยงเกยตั้งก็เอียงไปเน้อ แม่ห้างคิงผายกับกายเอื้อเยอะบ่ท้อขี้ปุ่มเออเฟอเอื้อเยอะบ่เหลือทูบได้หอยเดิม พยายามเสี่ยงอย่างตึงแต่งตึงเสริมมันตึงบ่เหมือนเดิมมันบ่รออยู่ท่า ความสาวก็หายไปกลายเป็นแม่ป้าย่อนยานลงมาต้องก้อง แข้งขาเรียวงามเมื่อเมินนานก็เริ่มว่องว่อง <laughs> แข้งว่องหัวเข่าปุ่มเหมือนค้อนก้องเนอเฮา เอ็นก็ลู่ขอดเป็นปูดเป็นเปาอันปุ่นดีเมาก็หายไปหลายท่าน เอ้ยเมื่อก่อนมีเฮงเดี๋ยวนี้ก็มีห้านจะลุกก็ต้องการเมื่อยล้าเมื่อก่อนหล่องามมีสีสง่าเดี๋ยวนี้เขาว่าปู่ห้าขนังปู่ห้าขนังปู่เท่าปู่เท่า เขาจังด่าปู่เท่านะและสู่จะตันเท่ากันนะ โลกหนอโลกมันมีอนิจจังผิวหนังเกยนวลเดี๋ยวนี้ก็เหี่ยวแห้ง วันละเวลาตัวมาช่วยแซงบ่เป็นดังเฮาคิดนึก ใจนี่หัดเตือกันได้ ยามหนุ่มยามกำอันใดก็คึก นึกกล้าจะได้จะมีเดี๋ยวนี้มันแก่เท่าผมเผ้าก็เข้าไปสองสีหน้าตาก็เหี่ยวยีมันบ่มีใจขึ้น <laughs> เหมือนบ่อบวกหนองยิ่งเมินก็เขินตื้นเวลากลืนลืนก็เสี่ยงซ้ำ <sighs> บอกว่าสัตว์คนมันตึงบ่มีภัยล้ำบ่มีเหลือได้สักคน อย่าไปได้กึดนึกคือมันสับสนเกิดมาเป็นคนมันเหมือนกันเนอะเจ้า เกิดมาเปื่อกินกินไปก็เปื่อเท่าตึงเปิ่นตึงเฮาบ่เว้นวันละเวลาตุยมาหนีบเก้นบ่เว้นคนตุกคนรวย คนตุกคนรวยกับวันเวลามันเต่ากันนั่นน่ะ อย่าได้ไปยิงนักความหล่อความสวยเอาแต่เอาความร่ำรวยเปลี่ยนแปรเจ้าบ้าน อย่าไปทำนักเลงฮือเปิ่นเก่งย่านบ่มีภัยนานถึงร้อยฮือแตกอ่ะ <laughs> อย่าได้สำคัญกูหลวงมึงน้อยตึงใหญ่ตึงน้อยก็บ่เบิน สมบัติมนุษย์อาจมีอาจเกินเวลามันเดินเต้ากันเนอะเจ้าเวลามันเดินเต้ากันเนอะเจ้า เนี่ยมันสร้างความดีไว้เพื่อลูกเต้าเวลาของเฮามันบันนักจะได้เป็นทุนไว้หนุนต่อจักสืบเจื้อขกุลมุนดีหมู่เฮาพี่น้องต้องตายเป็นผีขอคือสร้างความดีไว้แตนต่างหน้าทรัพย์สินเงินทอง พี่น้องเจ้าข้าไผ่บ่ปามาจากต้องสมบัติมีหลายสหายเปื่อนป้องยามตายละไว้ก็ไปได้ เหมือนกันข้าวจ้อยเวลามันก็บ่ลายถึงปลายวางลงก็โป่งไว้เต้าอี้เต้านี่สู่กันฟังก็เลยนายเฮยเป็นยังไงนาฬิกาเนี่ยมันถึงเตียวไปปิก ไปปิก ไปปิกนะ แล้วมันก็กลายคือดีนะครับมันเหมือนเสียงนาฬิกานั่นนะคนเฮาจากนั้นพี่น้องก็คือฟังค่าวฮ่ำค่าวซอคือไปพิจารณาเอาเขาจะเหลืออันยังไว้คือลูกคือหลานเฮาก็ไปพิจารณาเอาเถอะครับ เฮาเฒ่าแก่แล้วฝากจื่อฝากเสียงไว้กับบ้านกับเมืองฝากไว้กับลูกกับหลาน อันใดที่เป็นประโยชน์กับลูกกับหลานก็สั่งสอนเขาเอาไว้ จะไปเนี่ยตัดก้อมสินเปียงเหมือนถมน้ำลายขึ้นบนฝั่งฟ้าจังตกใส่หน้าตัวเฮาด่าแจ้งลูกฮักกับกินแหงเขาเหมือนฉายาเงาเก้าไม้ลงกว้าง เฮาอยู่อาศัยตัดหานกิ่งก้านก็ผิดโบราณบ่น้อย ควรดีตักเตือนด้วยความเรียบร้อยจ๋าอ่อนอ้อยกำยมเสลียมบะแขว้งเจื้อมันตึงคมคนจักนิยมก็มีส่วนน้อย น้ำนมน้ำตาลเจื้อหวานอ้อยลอยบะเขียมคนชมชอบมัก ป่อแม่จาหวานลูกหลานก็ฮักบ่มีอื่นผู้จึมจัง พี่น้องเฮ้ยลูกหลานเฮ้ยคือฮักกันแปลงกันจ้วยกันแบ่งบันฮักกันเตอเจ้าฮักกันเตอเจ้า โชคดีครับ